เตรียม task landing
ทำไมรู้สึกว่าทีมกูสนสนวะเฮ้ย
รับทราบครับ
ด้านหน้าตึกสองคน
อันนี้ไม่มีฮอนะมิติดอาวุธ
เห็น enemy แล้วผมอยู่ในระยะยิง
อย่ามันมีตัวอยู่อ่ะ
โอเคครับ
เฮ้ย alert แล้ว alert
alert แล้ว
ยิงเลย
ในบ้านมีในบ้านมี
Open fire ครับ open fire
สองคนสองคนบนเขาลงมา regroup ทีม red
พี่ยิงติดประตูยิงติดประตู
เอาบอลเจ็บครับบอลเจ็บครับ ถอยมาถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมาเจถอยมาเจถอยมา
พ่อ
พันตัวเองอยู่ครับ
ไอ้สัตว์ลืมใส่เกียร์ปัก วิ่งเลยที่เลย
เบสเดี๋ยวไปข้างหน้า
อ่า มันบอกด้านซ้ายอ่ะเจ
ซ้ายเหรอ
ไม่เช็คบ้านนั่นเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้ายยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว
ดาวดาว
โล่งแป๊บนึง
เฮ้ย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 
อุดหูนะอุดหูอุดหู
พร้อมนะเอาแล้วนะ
เรียบร้อยตาย
พอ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 
เฮ้ยเอารถมาจอดกันกองกองกันไว้ก่อน ถอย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  คนไม่เกี่ยวถอยครับคนไม่เกี่ยวถอยครับ
ถอยถอยมาเลย ไปดีกว่าถอยดีกว่า
คนไม่เกี่ยวถอยครับคนที่เกี่ยวอาจจะตายได้
ไปหลบหลังกำแพงเลยก็ได้มั้งโดนสะเก็ดระเบิดอะ
อืมลูกเดียวพอไหม
โอ้พี่น่าจะเหลือ
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
เอ้ยเอาเอาผมเข้าไป
User disconnected from your channel.
กดระลืมกดระเบิด ลืมเอารีโมทกดระเบิดมาโป้เนี่ย
ตั้งเป็นวิครับ ตั้งเป็นวิเอาอะ โอ้ยมันไม่แรงถึงขนาดนั้นหรอก
หมอครับหมอ
กี่วิอ่ะตั้งไว้กี่วิอ่ะ
ยี่สิบห้าวิครับ
โอเค
ตอนนี้กี่วิแล้ว
อืม
สิบวิ
จะวิ่งไปดูไหม
ไม่ไปดูผมไม่ไปดู
นี่
ตาย
เหี้ย
ไม่แรงหรอกเมื่อกี้มีคนดาวมีคนดาวไม่แรงหรอก
คนดาว
เดี๋ยวเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่
มันไม่แรงถึงขนาดนั้นหรอก
ใครบอกไม่แรงวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
พระเจ้า
เขาเห็นใจว่ะ
เฮ้ยพระเจ้ามีจริง
Три полоски.
โอ้โหกูจะลงไงวะเนี่ย
ชันชิบหายเลย
เออเอางี้ไหมนอนหมอบแล้วกิ้งเลย
ถลายถลายลงเลยนะ
User left your channel.
ไวไวไว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่มันชนผม
สองชีวิตสัตว์โลก
ทีมแพนด้า
เหนื่อยเหนื่อย
เล่นอะไรเล่นอะไรกันเนี่ย
ทีมสเปียร์ถึงโอเวอร์ลอดครับ เอ้ย
บ้านนี้เกี่ยวแล้วนะ
เราทำตัวประกันได้ ให้
ติดต่อไปเลยสโนว์แมนบอกว่าเราจะเคลียร์โซนเอทั้งหมด
ทีมสเปียร์เรียกทีมวอดก้าครับ
ตัวตายคู่เลยวะทำไมตายเป็นคู่วะ
ปักกรีนร้ายไป
เราโดนอะไร
ออกเข้าใหม่ได้ไหมอ่ะ
ปอดโดนยิง
ผมเข้ามากำแพงดิ
โอ้ยสโนโดนยิง
ใครโดนยิงหลบมาหาหมอเลย
ไปทางนี้ได้ป่ะเบส
วิ่งเข้ามาหา
เบสมาทางนี้ดีกว่า
โดนยิงต้องรีบมูฟแล้ว
เปิดถอยยาวถอยยาวมา ถอยมาเรื่อยๆไวเปอร์ถอยมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปทางอื่น
เบสระวังตรงนี้นะ
ตายง่ายยังไงวะ
ไปไปเลยไปเลย มีเหมือนมีรถถังนะรถรถใช่รถเราปะ
ตอนนี้ทีมชาตินะครับ ให้ เอ่อ ทีมลีดตัดสินใจเลย
ข้ามไปกำแพงฝั่งนู้นข้ามไปกำแพงฝั่งนู้นไม่ใช่วิ่งไปทางนั้นครับไม่ใช่วิ่งไปทางนั้นพี่เจพี่เมฆ
อ่ะ
ได้เนี่ย
เราต้องรอดกลับไปครับ ที่นี่ต้องไม่ใช่หลุมศพเรา
ใครกำลังมาวะเรานั่นแหละสควอตดีและเอที
พี่ทราบปลุกใจเลยครับ
ตายตายแน่
ใช่ไหม
ซิต้าซ้ายมือ
โอเคทางทีมอื่นมาแล้ว
เมื่อกี้ไปดูไลฟ์สดของทีมปุ่นๆมา เพราะว่าเขาจะยิงพวกเราอะ
นั่นแหละไม่เหลือหรอก
พี่เอาไง
เปิด
ตั้งแต่
แกก่อน
เขาบอกว่าเออให้แม่งนำไปก่อนที่แม่งเครื่องตกเลยว่าไง
ไอ้ผมว่ามีแววอะ
นี่เรายังมีทีมวัดก้าอยู่
User joined your channel.
เขาเปิด open fire ละ
ยังไงเราก็ต้องตาย
User left your channel.
โอเค ศูนย์สามเช็ค
เฮ้ยทางเข้ามีทางเดียวไม่ใช่ไร
ทางเข้ามีทางเดียวอีกทีมจะเข้าไปทางด้านหน้าเลย เราจะอ้อมเข้าใช่ไหมประสานงานกับทีมอื่นด้วยพี่ต้าอย่าลืม
สองคนหน้าประตูสองตัวหน้า
เลย ประสานงานว่าเราจะทำอะไร
พี่เขาจะเข้าด้านหน้ากับทีมอลิซาเบธพี่
โอเค
พี อาร์ พี อาร์ พี อาร์ อ้าวพี่เข้าพร้อมกันเลยทางเข้าไม่มีทางเดียว
ใช่ไง
มี พี ที อาร์ อยู่ข้างในบอกอีกทีมด้วย
มี บี ที อาร์ อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่เขาให้เราเคลียร์บังเกอร์ทั้งหมด
เข้าไปเลยดิ
คือจะไม่แบ่งงานกับทีมอื่นเลยใช่ปะ
มีคนดาว
ก้าสเปียร์แล้วก็อีเลสเบตนะครับขอให้รีบเข้าไปนะครับดันพื้นที่ในนะครับ
พี่รีบเข้าเลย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 
ครับ
ครับ
ให้เจอนะครับ
ห้องนี้เคลียร์
User joined your channel.
เขากดพร้อมกันป่ะครับเจอคอมแล้วครับรายงานหน่อยว่าเจอคอมแล้ว
พร้อมกันครับสองทีม
เรดิโอรายงานหน่อยว่าเจอคอมแล้วพร้อมกด
อย่าบังอย่าบังหน้าประตู
อ้าว บอกแค่นี้เหรอ
ฮะ
มันไม่แรงถึงขนาดนั้นหรอก